สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเราได้รถ turn เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะ สี่ ประตูนะครับ เป็นรุ่นยกสูงมาจากโรงงานนะครับ และคันนี้นะครับไมล์หลักหมื่นนะครับ ปีใหม่ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมกันอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ preview นะครับ รอบคันทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ เป็นรุ่น สองจุดสี่ Prerunner นะครับ เป็นตัวมิดนั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ จะเป็นกระบะ double cab นะครับ สี่ ประตูเป็นรุ่นยกสูงจากโรงงานนะครับ และคันนี้นะครับ มาในปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ กับรถเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ และคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะครับ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ห้า ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ราคาออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงตอนนั้นนะครับ จะมีราคาอยู่เบียดเบียดล้านเลยนะครับ เก้าแสน กว่าบาทเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับราคานะครับโหร่วงไปเยอะแล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้ก็เป็นรถ turn มานะครับ เราก็มาจัดให้ในราคาพิเศษราคาแบ่งปันนะครับ ขายตัดให้ราคาถูกเลยนะครับ คันนี้นะครับ วันนี้เราจัดให้เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ เครดิตดีก็สามารถออกรถศูนย์บาทได้เช่นเดียวกันนะครับ กรณีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ปีนะครับ หรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ซื้อสดก็ไม่บวกแวตนั่นเองนะครับ และนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ กันอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง โฉมใหม่คันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราเริ่มด้วยในส่วนของด้านหน้านะครับอ่าดีไซน์นะครับที่เขาเปลี่ยนไปนะครับสำหรับตัวปี สองพันยี่สิบสอง นี่เริ่มด้วยในส่วนกระจังหน้านะครับนี่ในส่วนของการชนหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ กระจังหน้าแบบนี้นะครับเขาอัปเกรดขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยนะครับโลโก้โตโยต้านะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับสวยๆนะครับมีไฟ daytime ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมแล้วนั่นเองนะครับ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญได้เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะครับคันนี้นะครับภาษีถูกนะครับอัตราเร่งดีและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับและสำหรับสีตัวรถคันนี้นะครับจะได้เป็นสีดำนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งสีนะครับต้องบอกว่าเป็นสีระดับต้นๆเลยนะครับที่ขายดีนะครับรถสีดำนะครับเป็นสีที่ขายดีมากๆนะครับเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นเลยก็ได้นะครับและในส่วนของล้อแม็กนะครับจะได้เป็นล้อแม็กนะครับขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับเป็นแม็กสี two-tone นะครับหน้าปัดเงาแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นยางเดิมติดรถของเขานั่นเองนะครับและเดี๋ยวเราให้ดูนะครับภายในนะครับซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับว่าคันนี้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับการันตีเลยนะครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับจากป้ายแดงเลยนะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนั่นเองนะครับและคันนี้นะครับนี่มือจับเป็นโครเมียมทั้งหมดสี่บานแล้วนั่นเองนะครับตัวมิดนะครับจะเป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับรุ่นท็อปสุดก็คือจะเป็นตัว High นะครับ สองจุดสี่ High ก็คือตัวนั้นนะครับจะได้ตัว Smart Entry Keyless นะครับเป็นปุ่ม push start ด้วยนะครับแล้วก็จะได้กล้องรอบคันครับคันนี้ก็ออปชั่นนะครับแทบไม่แตกต่างเลยนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับนี่และยังได้ในส่วนของอาชายบันไดเป็นสีดำแบบนี้นะครับกันศาสตร์ติดให้ทั้งหมดสี่บานเลยนะครับนี่ให้ดูนะครับรอบๆคันนี้เลยนะครับนี่สวยจริงนะครับคันนี้นะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับนี่และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายกันชนด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับ park sensor อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับสามารถปิดหรือเปิดก็ได้นะครับอ่าและยังมีกล้องถอยหลังนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับนี่ฝาท้ายคันนี้เขาจะอ่าใส่โช้คนะครับช่วยนะครับซับแรงเราตรงนี้มานะครับอันนี้คือเป็นของแต่งที่ติดตั้งเพิ่มก็คือโช้คตรงนี้นะครับจะซับแรงเรามากนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับอ่ารถกระบะดูง่ายนะครับว่าคันไหนสวยไม่สวยดูง่ายๆเลยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีสภาพที่ใหม่นั่นเองนะครับเนี่ยตัวซับแรงเขาจะช่วยผ่อนแรงเรานะครับนี่จะเบามากนะครับนี่เวลาปิดตรงนี้นะครับและสำหรับด้านท้ายช่วงล่างนะครับให้ดูเลยนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะครับให้ดูเลยนะครับนี่ให้ดูกันช้าๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของออปชันด้านในสำหรับตัวรถคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทนั่นเองนะครับสำหรับตัวมิดนะครับจะเป็นกุญแจเสียบบิดสตาร์ทนั่นเองนะครับนี่เสียงเครื่องคือเงียบๆมากนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนั่นเองนะครับและเบาะนะครับเขาจะได้เป็นเบาะหนังรอบคันนะครับได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นท็อปแบบนี้นะครับแผงประตูเป็นโทนสีดำนะครับตัดกับสี silver หรือสีบรอนซ์เงินนะครับสวยมากนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับนี่คอนโซลหน้าเช่นเดียวกันนะครับพลาสติกต่างๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับหรืออ่ารอยเปื้อนรอยกระแทกอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และสำหรับหน้าจอนะครับเขาจะได้เป็นหน้าจอ touch screen ตรงรุ่นนะครับจาก Toyota เลยนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยมีมาให้แล้วนะครับ ออปชันมีเดียนะครับมีมาให้ครบนะครับ และยังสามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้นะครับ อันนี้ทันสมัยมากๆเลยนะครับ ระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หรือเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองนะครับ มีโหมดการขับขี่ก็คือมี Econ Mode นะครับ Power Mode แบบนี้นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดาแบบนี้ และคันนี้นะครับเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นมือเดียวป้ายแดงและตัวรถคันนี้นะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยนะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยด้วยนะครับและคันนี้นะครับยังมีประวัตินะครับเข้าศูนย์โตโยต้ามาตลอดทุกระยะเลยนะครับ อันนี้จะเป็นป้ายแขวนคอนะครับของศูนย์โตโยต้านั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คระยะที่รอบถัดไปนะครับ หรือวันเวลาที่ระบุตรงนี้ได้เลยนะครับพอคันนี้นะครับรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ เราก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับเข้าเช็คระยะที่ศูนย์นะครับ จนถึงครบ warranty นะครับหรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกก็สามารถเช็คตามอู่นอกนะครับ ตามบีควิกปตทหรืออู่ใกล้บ้านได้เลยครับโตโยต้าต้องบอกว่าโหอึดถึกทนอยู่แล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยโอ้โหความใหม่ของคันนี้นะครับนี่เราต้องย้ำเลยว่าคันนี้ใหม่จริงนะครับ จากที่เรานะครับสัมผัสมาขายมานะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนั่นเองนะครับนี่และเรายังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ให้รอบคันแบบนี้นะครับ และต้องย้ำลูกค้าเลยว่าถ้าลูกค้านะครับที่ติดตามนะครับ ทางร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ ส่วนใหญ่นะครับร้านเรานะครับจะไม่ได้ซื้อขายนะครับในส่วนของรถอีโก้คาร์หรือว่าเป็นรถกระบะนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใช่รถ turn มา ถ้าไม่ใช่รถที่สภาพดี เราไม่เอาไว้อย่างแน่นอนนะครับ และคันนี้นะครับเป็นหนึ่งคันที่เป็นรถ turn เข้ามานะครับ ลูกค้านะครับมาออกเป็นรถตู้นะครับของทางร้านเรานั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับลูกค้าก็ออกมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับ สภาพดีเยี่ยมเลยนะครับ ประวัติศูนย์ชัดเจน และรถก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ อันนี้ก็บอกว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับ อันนี้ เราก็ปฏิเสธไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับ คันนี้มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์โปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้าตัวรถคันนี้กันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ แผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะครับ ไม่มีขาดไม่มีงัดแงะนะครับ ฝากระโปรงนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ อันนี้ฝาเดิมนะครับนี่ให้ดูเลยสังเกตนะครับ สีภายในต้องด้านกว่าสีภายนอกนะครับ สติกเกอร์นะครับจากศูนย์ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ และคันนี้ยังติดตั้งในส่วนของโช้คค้ำฝากระโปรงตรงรุ่นของ Toyota มาให้แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ช่วยซับแรงเราดีมากๆเลยนะครับ และเครื่องยนต์สังเกตได้ว่าเครื่องใหม่มากนะครับ พอรถนะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะครับภาษีถูกด้วยอัตราเร่งดีนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับสำหรับ Toyota นั่นเองนะครับและนะครับสำหรับคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ Prerunner Mid นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ Double Cab สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบสอง นะครับและตัวรถคันนี้นะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับลูกค้าสามารถดูแลเข้าสู่ Toyota ได้ทั่วประเทศใกล้บ้านได้เลยนะครับและราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ เฉียดล้านเลยนะครับแต่วันนี้นะครับจัดให้เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับราคาดีงามมากๆนะครับราคาลองว้าวมากๆนะครับกับรถเทิร์นมาราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับและสำหรับราคานี้นะครับซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับซื้อสดทางร้านเราไม่มีบวก แวต นะครับฟรีค่าโอนให้นะครับของแถมแบบจัดเต็มนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทกว่าๆนะครับอ่าหน้าสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับหรือ แปดสิบสี่ งวดนะครับดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีเนี่ยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีนั่นเองนะครับของแถมมาเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับวันออกรถนะครับฟรีติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถให้ใหม่หนึ่งเครื่องวันออกรถนะครับและมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศแถมฟรีให้หนึ่งปีเต็มนะครับและยังไม่พอนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะแถมฟรีนะในส่วนของภาษีพรบนะครับปี หกเก้า ให้ใหม่ๆเต็มปีเลยนะครับอันนี้ก็ใกล้ขาดแล้วนะครับเดี๋ยวต่อให้ใหม่เต็มปีเลยนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาครับไม่ต้องกังวลนะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับเรามีบริการจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเคยนะครับหรือท่านใดสนใจนะครับอยากเข้ามาชมคันนี้นะครับหรือคันอื่นๆนะครับที่หน้าร้านนะครับเพียงแค่ search ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือสองนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนนะครับกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดครับวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยๆกันได้ทุกวันเลยนะครับและตอนนี้นะครับเดือนนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับประจำเดือนต้องบอกว่าส่วนลดเยอะมากนะครับและตอนนี้ก็ติดจองไปโอ้โหเยอะหลายคันมากๆเลยนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะครับก่อนส่งมอบอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับลูกค้าจะได้รถสวยนะครับสภาพนางฟ้าสภาพพร้อมใช้งานกันแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ทุกช่องทางนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตามรถเข้าใหม่ที่เราอัปเดตกันเข้าใหม่อย่างอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ